Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 4 Amazing Animals in the topic of Reading Comprehension. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งวันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เดิมคือหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 Amazing Animals แต่อยู่ในหัวข้อ Reading Comprehension คือการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ And so today we gonna use just only workbook, so prepare yourself before we get started. และวันนี้เราจะใช้เพียงแค่หนังสือแบบฝึกหัด เตรียมให้พร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนนะคะ So if you're ready, let's go. ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่อง Wild Animals และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ วันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้ Wild Animals และส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนค่ะ Lesson Plan ค่ะ ที่เรียนไปแล้วและกำลังจะเรียนนะคะ Words and sentences คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับที่อยู่ของสัตว์นะคะ เรียนไปแล้ว When do they sleep บทสนทนาเรื่องการนอนของสัตว์ก็เรียนไปแล้วนะคะ So today is gonna be reading comprehension วันนี้จึงเป็นการอ่านจับใจความสำคัญมาดูกันซิว่า นักเรียนสามารถใช้ความรู้ทั้งหมดที่เรียนไปนำมาใช้ในการอ่านจับใจความสำคัญวันนี้ได้หรือไม่นะคะ มาเลยค่ะ reading comprehension การอ่านจับใจความสำคัญค่ะ ครูแพรจะอ่านให้หนูฟัง2รอบ แต่ถ้าคนไหนอ่านตามได้ก็จะดีนะคะ คำสั่งนะคะ เขาบอกว่า listen, read and circle true or false จำได้หรือเปล่า ให้เลือกอะไร ให้ฟังก่อนแล้วก็อ่านแล้วก็วงกลม วงกลมการเลือกจะอยู่ในหน้าต่อไป จะอยู่ในสไลด์ต่อไปนะคะ ก็จะมี true or false true T R U E true ถูกใช่ไหมคะ and false F A L S E false ผิดค่ะ อ่ะ มาอ่านให้ฟังกันก่อน2รอบนะคะ The Kruger National Park The Kruger National Park ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียน นักเรียนให้เปิดไปหน้าที่มีรูปเสือนะคะ The Kruger National Park The Kruger National Park is in South Africa. It is very large.
It is the habitat of wild animals. There are rivers and the jungle in the park. Lots of wild animals live there. During the day, you can see birds, zebras, elephants, giraffes, monkeys, and crocodiles. At night, you can see lions, tigers, and rhinos. นักเรียนสังเกตนะในคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์จะเติม s ด้วยทั้งสิ้นนะคะ อีกครั้งหนึ่ง One more time. The Kruger National Park. The Kruger National Park is in South Africa. It is very large. It is the habitat of wild animals. There are rivers and the jungle in the park. Lots of wild animals live there. During the day, you can see birds, zebras, elephants, giraffes, monkeys, and crocodiles. At night, you can see lions, tigers, and rhinos. มาแปลพร้อมกันนะคะ บทสนทนาไม่ใช่บทสนทนาสิ reading ทั้งหมดในองค์รวมเนี้ย ในเรื่องทั้งหมดเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสวนสัตว์นั่นแหละค่ะ เพราะมีสัตว์หลายชนิดใช่ไหม แต่ว่าไม่มีคำว่า zoo เลย แต่มีคำว่า the Kruger National Park National Park แปล park เฉยๆจะแปลว่าสวน สวนสาธารณะอย่างนี้ก็ได้หรือว่าสวนก็ได้นะคะ National Park ก็จะอารมณ์เหมือน zoo สวนสัตว์แต่เป็นสวนสัตว์ขนาดใหญ่หรืออาจจะเรียกว่าสวนสัตว์ประจำชาติก็ได้ เป็นสวนสัตว์ที่ใช้ชื่อว่า Kruger นะคะ สวนสัตว์ Kruger เนี่ยอยู่ใน South Africa คืออยู่ทางแอฟริกาใต้นะคะ It is very large. Large แปลว่าใหญ่ แล้วก็ใหญ่ ใหญ่มากด้วยนะคะ very. It is the habitat of wild animals. Habitat แปลว่าที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะคะ ถ้าจะให้ครูแพรแก้ National Park ต้องไม่ใช่สวนสัตว์ละ อารมณ์เหมือนสวนสัตว์เปิดนักเรียนเคยดูสารคดีใช่ไหมคะ มันจะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรดี จะแปลว่าอะไรดี เป็นสถานที่ที่ให้สัตว์อยู่ในระบบเปิดนะคะ เหมือนอารมณ์เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะสวนสัตว์ขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ คือคนสามารถขับรถเข้ามาชมได้นะคะ ซึ่งสัตว์จะไม่ได้ถูกจำกัดอาณาเขตบริเวณใดๆ ไม่มีกรงให้เขาอยู่แน่นอนนะคะ แต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแล ต่อนะ There are rivers and the jungle in the park. แล้วก็มีแม่น้ำและรวมถึงมีถึงป่าดงดิบอยู่ในสวนนั้นด้วยเห็นไหมคะ แสดงว่าต้องไม่ใช่สวนสัตว์ต้องใหญ่กว่าสวนสัตว์ Lots of wild animals live there. มีสัตว์ lots แปลว่าเยอะ wild animals แปลว่าสัตว์ป่า มีสัตว์ป่าเยอะมากอาศัยอยู่ที่นั่น During the day ตอนไหน ในช่วงระหว่างวันก็คือตอนกลางวันก็นักเรียน you can see เราจะเห็นอะไรบ้าง birds นก zebras ม้าลาย elephants ช้าง giraffe ยีราฟใช่ไหมคะ monkeys ลิง and crocodiles แล้วก็จระเข้สัตว์พวกนี้มีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ในช่วงกลางวันแล้วหลับตอนกลางคืน At night ในตอนกลางคืนล่ะนักเรียนจะเห็นตัวอะไรกำลังเดินได้อยู่ Lions สิงโต tigers เสือ and rhinos แรดพวกนี้นะคะ ตอนกลางคืนจะเห็นเพราะว่าเขาออกล่าในเวลากลางคืนค่ะ โอเค we gonna do exercise together ถ้านักเรียนเข้าใจ reading comprehension ต้องทำแบบฝึกหัดได้นะคะ โอเค next มาดูกันก่อนเลยนะคะ เฉลยหนึ่งข้อไปก่อน The Kruger National Park is in South Africa. สวนครูเกอร์เนี่ยสวนสัตว์ครูเกอร์ขอแปลเป็นสวนสัตว์ก่อนนะคะ สวนสัตว์ครูเกอร์เนี่ยอยู่ในทำไมคะ อยู่ในแอฟริกาใต้ True ถูกค่ะ Number two, there is a river and a jungle. ดูเผินๆจะถูกนะคะ แต่เขาใช้ there is there is แปลว่ามี แต่มีเพียงแค่หนึ่งอย่าง ใช้กับสิ่งที่มีหนึ่งอย่าง แต่มันมี river กับ jungle รวมกันเป็นสองสถานที่ มีแม่น้ำแล้วก็มี jungle เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนจาก there is เป็น there are เพราะฉะนั้นข้อนี้ false ค่ะ Number three, you can see bears, a zebra. You can see bears, a zebra. คุณจะเห็นหมีแล้วก็เห็นม้าลาย ใช่ไหมคะ มีหมีไหม ในเนื้อเรื่องมีหมีไหม False. We don't have bears. ในสวนสัตว์ครูเกอร์ไม่มีหมีนะคะ Number four, you can see rhinos at night. ตอนกลางคืนเราจะเห็นทำไมคะ เราจะเห็นแรด True or false? ใช่แล้วแรดออกหากินตอนกลางคืนนะคะ And number five, there aren't any giraffe in the park. ให้นักเรียนขีดคำว่า aren't นะคะ ที่มี a r e n apostrophe t aren't ย่อมาจาก are not แปลว่าไม่มีนะคะ ไม่มียีราฟอยู่ในสวนสาธารณะ มีเอ้ยอยู่ในไม่ใช่สวนสาธารณะ ไม่มียีราฟอยู่ในสวนสัตว์ True or false? False นะคะ เพราะว่ามีนะคะ เขาบอกแล้วว่ามียีราฟ คราวนี้จากวงกลมแล้วเราจะต้องมาฝึกเขียนกันค่ะ และยังเป็น reading comprehension ค่ะ อ่ะ ขออีกหนึ่ง reading เปิดหน้าต่อไปคำสั่ง read and answer the question. Read and answer the question ให้อ่านก่อนแล้วก็ให้ตอบคำถามนะคะครูแพรจะอ่านให้ฟังสองรอบเหมือนเดิม นักเรียนจะเห็นเลยว่า look at the picture. It is a mountain, right? It is a big mountain. เป็นรูปภูเขาขนาดยักษ์นะคะ โอเค My favorite place. My favorite place. My name is May. My favorite place is the mountains. Lots of animals live there. You can see birds and butterflies in the morning. At night, you can see bears and bats. There are lots of trees and flowers in the mountains. In autumn, the leaves are yellow, orange, and red. The mountains are very beautiful. อีกครั้งหนึ่งนะคะ My favorite place. My name is May. My favorite place is the mountains. Lots of animals live there. You can see birds and butterflies in the morning. At night, you can see bears and bats. There are lots of trees and flowers in the mountains. In autumn, the leaves are yellow, orange, and red. The mountains are very beautiful. อ่ะ มาดูกันนะคะ เขากำลังพูดถึงอะไร My favorite place เขากำลังพูดถึงสถานที่ที่เขาทำไมคะ ชอบใช่ไหม เป็นเรื่องราวของคนชื่อเมย์ เพราะว่า my name is May สถานที่ที่เมย์ชอบคืออะไร mountains ภูเขา Lots of animals live there. มีสัตว์อยู่มากมายอาศัยอยู่บนนั้นนะคะ You can see birds and butterfly in the morning. ในตอนเช้านักเรียนจะเห็นอะไรในตอนเช้า in the morning นักเรียนจะเห็นสัตว์อะไรบ้าง เห็นนกแล้วก็เห็นผีเสื้อนะคะ At night และในกลางคืนเราเห็นอะไรบ้าง เห็นหมี bears and bats เห็นหมีกับค้างคาว หมีกับค้างคาวเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะคะ There are lots of trees and flowers in the mountain. มีอะไรอยู่เยอะอีก มีต้นไม้แล้วก็มีดอกไม้นะคะ อยู่ในภูเขาเยอะแยะเลย In autumn, the leaves are yellow, orange and red. Autumn เป็นฤดูที่ประเทศไทยไม่มีนะคะ Autumn แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยใบไม้เขาจะเปลี่ยนสีอยู่แล้ว ใบไม้โดยปกติจะมีสีเขียวใช่ไหมแต่ในฤดูใบไม้ร่วงใบไม้จะเปลี่ยนสีมีสีอะไรบ้าง yellow สีเหลือง สีส้มแล้วก็สีแดงนะคะ The mountains are very beautiful. ภูเขาเป็นยังไงภูเขาสวยเมย์ก็เลยชอบ คราวนี้เรามาตอบคำถามพร้อมกันนะคะ รอบนี้อาจจะไม่ค่อยพร้อมกันเพราะนักเรียนจะต้องตอบด้วยตัวของนักเรียนเอง ตามโครงสร้างที่ครูแพรกำหนดให้ค่ะ โอเค guys มาเลยนะคะ ข้อที่ 1 ก่อน Number one, what is my favorite place? What is my favorite place? What แปลว่าอะไร สถานที่เมย์ชอบคืออะไร เมย์ชอบอะไรคะ ภูเขาใช่ไหม แต่ครูแพรไม่เขียนให้หมด ครูแพรให้โครงสร้างมา เฉลยเรียบร้อย ขอโทษ sorry, I'm so sorry. Her favorite place is the mountain เอาลอกเลยนะคะ Her favorite place is the mountain. สถานที่ที่เมย์ชอบคือภูเขาค่ะ ที่ใช้ her เพราะอะไร เพราะ her เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนพอตอนอยู่ป .5 นะคะ her ใช้เป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของของผู้หญิง ซึ่งเมย์เป็นผู้หญิงก็เลยใช้ her นะคะ Number two เขียนจบไปอย่าลืมจุดนะ Number two, what animal can you see in the morning? สัตว์อะไรที่นักเรียนจะเห็นในตอนเช้าคะ I can see birds เห็นนกใช่ไหม and butterflies in the morning จะเห็นนกแล้วก็เห็นผีเสื้อในตอนเช้าค่ะ Number three, what animal can you see at night? แล้วสัตว์อะไรที่เห็นตอนกลางคืน ถาม you ต้องตอบ I นะคะ ฝึกไปเรื่อยๆนะ I can see bears and bats at night นั่นเองค่ะ Okay guys, how's about today? Today is quite a little bit difficult because you have to think by yourself and write the sentences. เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปอาจจะต้องเป็นการทำด้วยตนเองโดยใช้โครงสร้างที่ครูแพรกำหนดให้ไม่มีเฉลยแบบนี้แล้วนะคะ And today we have no homework and I will see you next class. You can contact me follow this เหมือนเดิมนะคะ ติดต่อได้ตามช่องทางนี้ค่ะ ในชั่วโมงหน้าต้องลองฝึกทำเองแล้วนะคะ จะมีโครงสร้างให้แต่ต้องฝึกเขียนเองค่ะ ติดต่อได้ตามช่องทางนี้ค่ะ Facebook English with ครูแพรนะคะ YouTube ในช่องที่ชื่อว่า Iprae Suwannachart ไปกดติดตามรวมถึงคอมเมนต์นะคะ ติชมอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมแจ้งได้ แอดไลน์มาที่ iPrae นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยซักถามเกี่ยวกับคลิปวิดีโอค่ะ Alright guys, have a happy day everyone. สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ